เที่ยงนี้ทานอะไร มีอาหารเที่ยงสำหรับชีวิตคุณหรือยัง Run for Life ถ้ายังผมจะพาไปชิมภายใน 3 2 1 ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวริมสวน พิกัดจากหน้าสถานีขนส่งพิษณุโลกเก่า บนถนนทางหลวง มุ่งหน้าแยกอินโดจีน เลยสามแยกเรือนแพเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ข้างสวนเฉลิมพระเกียรติ ตรงเข้าไปเลี้ยวขวา ร้านอยู่ซ้ายมือ บรรยากาศร้านตั้งภายในบ้าน ตกแต่งสวยงามด้วยไม้หลายสายพันธุ์ จุดถ่ายรูปเช็คอิน อากาศถ่ายเทมีพัดลมทุกจุด จอดรถได้ริมรั้ว เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำตกที่ไม่ธรรมดา น้ำซุปต้มกระดูก รสชาติหอม นัว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ รสชาติเจ้มจน หรือจะน้ำตกที่มีให้เลือกกันทั้งเนื้อและหมู signature อยู่ที่หมูเด้งรองชาม แผ่นโตๆเด้งๆ รสชาติกลมกล่อม ถูกใจสุพจน์ยิ่งนัก อร่อยแบบไม่ต้องปรุง นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวยังมีของทานเล่นมาให้ชิมกันแบบอร่อยๆ ปอเปี๊ยะทอด เกี๊ยวทอด จอปู ลูกชิ้นปลาระเบิด กากหมู ตบท้ายด้วยเก๊กฮวย กระเจี๊ยบ โอเลี้ยง น้ำอัดลม ลอดช่อง ทับทิมกรอบ สุพจน์ขอชิมของเด็ดประจำร้าน เส้นเล็กรวมหมูเด้ง รองชาม ต้มยำ 70 บาท จอปู 40 บาท เก๊กฮวย 15 บาท ขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย